สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตลาดนัด หัวรถจักร นี่ครับตลาดนัดหัวรถจักรนะอยู่ตรงข้ามกับหัวรถจักร สาวยาคู มีปัญหาถามสาวยาคู ท่านผู้ชมครับ ที่นี่เป็นตลาดหัวรถจักรนะครับ เป็นอาหารพื้นเมืองนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มโอท็อปซะส่วนใหญ่นะครับอาหารก็เลยมีราคาถูกแล้วก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับเยอะมากนะครับชูชีปลาสวาย ชูชีปลาสวายแกงหยวก นี่ขนมข้าวตอก ข้าวตูท่านผู้ชมหากินยากนะข้าวตอกข้าวตูนะครับ
ที่มีมา มี
เนี่ยครับ คนเยอะนะท่านผู้ชม
มาซื้อ คือที่นี่เป็นบริษัทไทย
คนเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นพืชผักผลไม้เยอะเป็นแบบพื้นบ้านนะครับเยอะมากนะครับ เต็มเลยครับอะโวคาโด กล้วย วันนี้ผมมีภารกิจมาซื้อ คั่วไก่ เดี๋ยวมาดูคั่วไก่กัน
เราไม่ได้หลอกกันไม่ได้โกหกกัน
นี่ครับกับข้าวจะเป็นแบบบ้านๆแบบนี้ครับนี่ แกงส้มกุ้งแล้วก็ผักใบยอปลาดุกใบยอแกงหยวกเห็นไหมกับข้าวเป็นแบบบ้านๆชุดเท่าไหร่อะพี่ โหสามสิบบาทเองท่านผู้ชมก็มาเนาะ สามสิบบาทเขาเขาจะมีทุกวันอังคารท่านผู้ชม ตลาดนั้นเนี้ยมีทุกวันอังคารนะครับ พอวันอังคารแล้วท่านผู้ชมก็มา หาซื้อกับข้าวที่นี่ได้นะครับราคาถูกมากท่านผู้ชม ราคาเนี่ยเบาๆเลยครับมีน้ำพริก นี่ อ่าวันนี้ วันนี้มีไก่บ้านด้วยอันนี้เป็นร้านประจำผมท่านผู้ชม ผมก็จะมาซื้อเอ่อ ไก่คั่วไก่คั่วกลิ้งไก่อะไรประมาณนี้แหละแฟนชอบกินนะครับ นี่ท่านผู้ชม ก็จะเป็นไก่บ้านนะไม่ใช่ไก่พันธุ์นะไก่บ้าน
ท่านจะนอน
ผักให้ใหม่เลยวันนี้
ไม่ว่าท่านจะ
ลูกค้าประจำลูกค้า
ลูกค้าประจำท่านผู้ชมมาซื้อกันประจำนะฮะเพราะว่าแฟนบอกถ้ามาต้องซื้อมาทีไรก็ไม่ค่อยจะมีด้วยท่านผู้ชมหากินยาก หากินยาก เป็นแกงใต้นะป่ะรสชาตินี่เข้มข้น เนี่ยท่านผู้ชมแกงใต้นะครับ
เข้มข้นครับผม
เข้มข้นเข้มข้นเลย อันนี้อะไรอะพี่
แกงเหลืองปลานวลจันทร์
แกงเหลืองปลานวลจันทร์
นี่ปลาดุกใบยอ
ปลาดุกใบยอท่านผู้ชม
ไม่ได้เอาเงิน
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดอ่าห้าสิบบาทท่านผู้ชมขอบคุณมากครับผม อ่ะผมจะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปสุด สุดทางเลยนะครับ จะเป็นตลาดนัดที่โดนแสงมากๆที่สุดอะ ผลไม้ผลไม้ คือจะเป็นตลาดนัดที่ทำแสงพระอาทิตย์ได้ โหดสุดแล้วแต่วันนี้ผมมาเย็นนะพระอาทิตย์ก็เลยตกลงนะครับ <coughs> ทุกทีเดินไม่ได้นะแสงพุ่งเข้าตานะต้องใส่แว่นมา
และนะครับที่รู้สึกด้วย
บรรยากาศบรรยากาศ
ดี ด้วยเจตนาที่ดี บริการระบบ
โอ้วันนี้ขายอะไรหมดอย่างไวนะท่านผู้ชม อ๋อเขาขายยำยี่สิบห้าบาท หมดเลยครับเที่ยง ขายดีมากนะ หอยทอดครับ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเนี่ย น้องเอาโครงไก่สับเอาน้ำมันด้วย สับละเอียดเลยครับผม อันนี้เป็น เป็นไก่น้ำปลาครับเว้ย <laughs> ไก่น้ำปลา อันนี้เป็นหอยผัดนี่ครับ หอยทอด โอ้โหเบิ่มเทิมเลยนะผู้ชม แล้วเขาใช้ หอยตัวใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ตัวเล็กนะผู้ชมนะ ชุดเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบบาทเองนะผู้ชมหอยผัดสี่สิบบาทเองนะ ราคาดีมาก ทุกทีจะเห็นห้าสิบนะอันนี้สี่สิบเองครับ ได้ละอันนี้ไก่สับ ไว้ให้ลูกน้องผมนะครับ เท่าไหร่อะเนาะ ยี่ห้ายี่ห้า ไม่แพงด้วยนะผู้ชม ซื้อไปให้ลูกน้องได้ คนเยอะนะผู้ชม เนี่ยบรรยากาศก็ จะเนืองแน่นไปด้วยคนในเมืองหรือข้าราชการต่างๆเนาะเขาก็จะรู้ครับเพราะอยู่ติดกับสรรพากรอุตรดิตถ์เนี่ยขวามือเป็นสรรพากรนะครับ คนก็จะเลิกงานก็เข้าตลาดเลยซื้อของกินกลับบ้านนะครับ ครับผม นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านเด็ดร้านหนึ่ง เขาจะอยู่ท้ายซอยเลยร้านนี้จะทำกับข้าวแบบพื้นเมืองนะคนต้องต่อคิวซื้อนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูเขาอยู่ทางขวามือนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรวะ ขนมครกขนมครกทะเล ขนมครกทะเลท่านผู้ชมนี่ นี่ โอ้ มามามาเขามีทุกวันอังคารนะท่านผู้ชม ทุกวันอังคารกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย มีหอยมีกุ้งใช่ไหมครับนี่แล้วก็ปลาหมึก
มีหอยมีกุ้งมีหมึกมีไฮปู
มีมีครบเลยท่านผู้ชมนะกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
มีสี่สิบกับห้าสิบ
มีสี่สิบห้าสิบท่านผู้ชมมาอุดหนุนได้ครับทุกวันอังคารนะถนนหัวรถจักรครับท่านผู้ชม บะหมี่ไก่เป็ดเอ้ยบะหมี่เป็ดท่านผู้ชมบะหมี่เป็ด ต้มโค้งต้มต้มโค้งท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวผมพาไปดูร้านนี้ก่อน ตลาดจะไม่ยาวมากนะครับอยู่ประมาณสามร้อยเมตรได้เนาะตลาดน่าจะยาวประมาณสักประมาณประมาณนี้แหละประมาณสี่ร้อยเมตรได้ ความยาวของตลาดนะครับ จะเน้นเป็นของกินหมดเลยนะครับ นี่ครับมาเจอแล้วร้านนี้เห็นไหมคนต่อคิวซื้อกันยาวเลยนะนะ เป็นร้านที่ทำอาหารสดๆทำตรงนี้แหละท่านผู้ชม นี่ครับต้องต่อคิวนี่ครับ อ่าเขาจะต่อคิวซื้อกันเราไปดูที่เขามีอะไรบ้างครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าแกงอะไรนะ แกงสายบัวเออแกงป่าครับแกงกบ แกงมะเขือแกงหน่อไม้แล้วก็ทีเด็ดที่นี่ของก็เป็นแกงหอยนะท่านผู้ชมทีเด็ดของเขานะเป็นแกงหอยครับ signature เลย ท่านผู้ชมก็มา ลองซื้อไปรับประทานได้นะครับในช่วงวันอังคารทุกวันอังคารนะฮะช่วงเย็น นี่แกงหอยเขาละเด็ดเลยครับ คนที่มาที่นี่จะต้องซื้อแกงหอยกันนะครับ แล้วก็จะมีกบด้วยนะ มีกบด้วยครับผัดเผ็ดกบ แกงหอยมีแบบสองแบบนะมีทั้งแบบ แกะให้แล้วและยังไม่แกะครับ ก็คือแกะเปลือกแล้วกับไม่แกะชอบแบบจุ๊บๆก็ต้องมีเปลือกเนาะถ้าชอบแบบกินได้เลยก็แบบนู้น จะมีสองถาดให้เลือกนะครับ โอ้คนซื้อเยอะมาก นี่หอยแกะไหม อ่านี่ถ้าคนชอบแบบ อรรถรสของการกินแกงหอยนะต้องจุ๊บๆนะผู้ชมนี่ดูดหอย อืม คนต่อคิวกันเยอะเลย นี่ครับ เวลาต่อคิวเขาก็จะซื้อกันสักประมาณสองสามถุงให้คุ้มนะบางคนก็ซื้อสี่ห้าถุงแล้ว เพราะว่าต่อคิวนานเนาะ นี่แหละครับร้านเด็ดแหละครับ
ไม้เลยค่ะ แซลมอนย่างค่ะ
แซลมอนย่างแซลมอนย่าง อันนี้เป็นอะไรข้าวหน้าปลาซาบะ ข้าวหน้าปลาซาบะ
ไม่มีก้างนะคะ เด็กผู้ใหญ่
ข้าวหน้าปลาซาบะ อืม ข้าวหน้าปลาซาบะโอ้นี่หมดแล้วท่านผู้ชมเอ้ขายดีปลาหมึกไข่ย่างหมดแล้ว นี่เป็นหอยจ้อก็มีกุ้ง จ้อกุ้งกับจ้อปูนะท่านผู้ชมนี่ หมดไวเหมือนกัน ตลาดเนี่ยเปิดตั้งแต่บ่ายสามเลยนะครับเริ่มแล้วบ่ายสาม ร้อนจัดเลยนะแต่คนก็มาซื้อนะครับ กฎของตลาดนี้มีอยู่อย่างเดียวครับห้ามใช้พัดลม
ตลาดใหญ่
<laughs> จริงๆผมพูดจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นเพราะว่าตลาดเนี่ยเป็นตลาดที่ค่าที่แพงไอ้ถูกที่สุดละนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยกันประหยัดไฟกันแล้วครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะได้อยู่รอดทั้งทั้งผู้จัดทั้งทั้ง พ่อค้าแม่ค้าเนาะต้องช่วยช่วยกันนะครับเป็นกฎระเบียบของที่นี่ครับ ห้ามใช้พัดลมเด็ดขาด เพราะว่าไอ้มิเตอร์ที่ไอ้ตัวเขาเรียกอะไรมิเตอร์ป่ะคุณผู้ชมที่เอามาปั่นไฟที่เอามาเป็นเกจวัดไฟอ่ะมัน มันมันเป็นต้นทุนต่ำอ่ะนะค่าที่ก็เลยต่ำ ก็หยวนหยวนกันไปเนาะก็ช่วยๆกันไประหว่างผู้จัดกับแม่ค้าพ่อค้าครับ <coughs> ทอดมันปลา ไส้ทอด ไส้ทอดท่านผู้ชม อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะไปซื้ออะไรวะมะเขือ เพราะว่า ไอ้ไก่คั่วกลิ้งเนี่ยมันต้องใส่มะเขือครับท่านผู้ชม พูดง่ายๆมันต้องเอาไปผัดอีกอะ นี่ไงเจอแล้วมะเขือกรอบ เอาสักถุงหนึ่ง เฮ้ยมีสองอย่างให้เลือกนะท่านผู้ชม เท่าไหร่ครับ ขายไม่แพงอะขายสิบบาทเองครับผู้ชม ได้แล้วมะเขือเปราะ รส น้ำพริกสิบยี่สิบเองนะท่านผู้ชมถูกๆเลยแล้วก็มีผักพื้นบ้านครับเต็มเลยครับอุ้ยโอ้โหเจ้านี้ก็มีนี่หว่า อันนี้เป็นต้มเลือดหมูนะท่านผู้ชมต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมูขาหมูครับพะโล้ นี่
แต่เริ่มขึ้นอีกมาสองกิโลอีกแล้ว
เอ้ผมจะกินอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนึกไม่ออก เวลาอยู่ตรงนี้นึกไม่ออกเวลากลับบ้านแล้วก็อยากจะกินนะ บรรยากาศ ก็เป็นแบบ บ้านๆพื้นเมืองครับมินิมอลมินิมอล
รสชาติอร่อยนะครับ นี่
อ้าวนี่ครับนี่ครับ
ตลาดใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับนี่มะอะไรนะมะขามแก้วนะผู้ชมมะขามแก้ว
ถามกันอะไรนะน้อง
มะขามหวานมะขามแก้วมะขามคุกสามรสมะขามคุกสามรสอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไร้เม็ดไร้ไร้เม็ดไร้เม็ดอ่า ห้าสิบบาทนะผู้ชม ไข่เค็มครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับไข่เค็มไข่เค็มสี่ใบสามสิบบาทโอ้โหเดี๋ยวมันก็ตกใบละแค่แปดบาทแปดบาทห้าสิบเองอะโอ้ใบละแปดบาทห้าสิบท่านผู้ชม เจ็ดบาทห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ถูกมากเลยนะไข่เค็ม แล้วก็นี่ครับขนมหวานสิบบาท คืออันนี้ดีนะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าใครอยากกินหลายๆอย่างใช่ไหมก็สิบบาทนะท่านผู้ชมอย่างละสิบอย่างละสิบ โหมะเขือกรอบนี่ถุงเบ้อเริ่มเอ้ยไม่ใช่นี่ อันนี้ไม่ใช่มะเขือกรอบนะท่านผู้ชม สิบบาทขนมหวานนะครับ น้ำพริกก็สิบบาทน้ำพริกห้าอย่างน้ำพริกปลาร้าผัด แล้วก็น้ำพริกโอ้เยอะน้ำพริกเผาก็มีนะครับ สิบบาทหมดเลย โหกับข้าวยี่สิบบาทนะใช่ไหม โอ้โห สรุปแล้ว ตลาดนี้นะของถูกมากท่านผู้ชม ของถูกจริงๆนะครับ ถูกมากๆท่านผู้ชมก็ มาอุดหนุนได้นะครับเขาจะมีทุกวันอังคารนะทุกวันอังคาร นะครับท่านผู้ชมก็ มาจับจ่ายใช้สอยได้นะอาหารราคาถูกโคตรอ่ะนะครับ เปิดทุกวันอังคารวันนี้ผมลาไปก่อนครับโอทีแล้วเจอกันใหม่ครับ มีปัญหาถามสาวยาคูนะท่านผู้ชม
อยากคุยเย็นๆค่ะ